สวัสดีครับผมวัตฟอร์ดนะฮะจาก Channel watford Raptor นะฮะและวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู คันนี้เจ้าจัมโบ้นะ เป็น body kit body kitty นะสีเขาแบบว่า <laughs> สีชมพูนะฮะชมพูเหมือนพวกอะไรนะคิตตี้อะ Hello Kitty นะครับ <laughs> คันนี้เป็นรุ่น Stormtrak นะไม่ใช่ คันนี้เป็นรุ่น Wildtrak นะคันนี้เป็นรุ่น Wildtrak แต่จริงๆแล้วรุ่นไหนก็แต่งได้ คันนี้ Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อ 1,314,000 บาท ยังไม่รวมกับเนี่ย body kit นะครับผมคันนี้ ยก 8 นิ้วยาง 37 แบบโคตรสุดนะ คือต้องยังไงอะ ต้องมีตังค์แบบยังเท่าไหร่ ถึงจะแต่งคันนี้ได้นะ ความสูงคันนี้นะครับ สุดมือเลยปกติผมสูง 181 ประมาณนี้นะ รถเดิมๆเนี่ยสูง 184 นะครับผมก็ประมาณนี้ อันนี้คือยก ขึ้นไป 8 นิ้ว ความสูงประมาณนี้ก็คือแบบ2.50 เมตรได้นะเนี่ยประมาณนี้เลยนะฮะมาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง คันนี้เป็นชุด body kit นะครับผม body kit ก็คืออะไร body kit คือ ชุดแปลงที่สามารถสวมเข้าไป กับรถ นะครับ ได้ตรงรุ่นเลยนะ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นจุดยึดจุดอะไรเนี่ย นะ มันก็จะตรงนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า อาจจะเปิด ได้ไม่สุดนะนี่คันนี้ก็ เพิ่มบันไดเข้าไปนะ เพราะว่ารถมันสูงมากขึ้นลำบากนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูดิ จะเปิดยากหน่อยนะ เพราะว่ามันสูงนะครับ หาแป๊บ ค่อนข้างลึกนะ เพราะว่าเราเนี่ย ดูแค่นี้พอ ตัวฝากระโปรงเนี่ยเป็นงาน ไฟเบอร์นะไฟเบอร์หรือ composite นะครับผมเนี่ยก็ จะเป็นชิ้นงานแบบตัวนี้แบบ หนานะ โคตรหนัก บอกเลยว่าโคตรหนัก ถ้าใส่โช้คนะผมว่า เอาไม่อยู่โช้คเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับผมตัวเนี้ยเนี่ยให้มาดูข้างๆนะผมตัวนี้ก็จะเป็น body kit คือเราจะทำแบบ สวมเข้าไปนะฮะแบบนี้นะก็ จุดยึดเนี่ยก็ตรงจุดเลยนะครับผม ก็จะมีชุดนี้ก็จะมีแก้มนะครับผมมีฝากระโปรงชิ้นนี้นะ แล้วก็มีไฟหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะมีแผ่นปิดให้นะครับผมตัวนี้ ทำแผ่นปิดแล้วก็กระจังหน้านะครับ กันชนหน้านะฮะ นี่ประมาณนี้ ตัวกระจังหน้าเป็นงาน custom นะครับตัวนี้เป็นชิ้นงานที่สร้างขึ้นมานะฮะเป็น ตัวนี้เป็น body kit ปี 2000 ประมาณ 2020 นะเป็นรุ่นไฟใหญ่นะครับแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฟเล็กไฟเล็กเนี่ยปีประมาณสัก 2016 ตัวนั้นถือว่าเป็น ตัวที่แบบ ขายดีนะในอเมริกานะในอเมริกาบ้านเรา แบบนี้ยังไม่มีขายนะแบบนี้ยังไม่มีนะครับผมของเราก็จะเป็นรุ่น Next Gen นะ ชุดนี้สามารถแปลงได้ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น Next Gen ตัวเก่าตัวใหม่เนี่ยก็คือเรามี part ที่รองรับนะครับผม สามารถสร้าง จุดยึดนะครับผมแล้วก็เอา body อันนี้มาใส่ได้เลยนะครับผม ตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ C-cam นะไฟใหญ่นะฮะนี่ ก็จะมีตัวแบบนี้นะครับเป็น Daylight นะฮะ ไม่แน่ใจว่า กุญแจนะครับเดี๋ยวดูกุญแจก่อน เปิดไฟให้ดูนะครับ <coughs> ไม่มีกุญแจอยู่ไหนไม่รู้ ต่อนะฮะ ตัวนี้จะเป็นไฟใหญ่นะแล้วก็มีไฟ2ชั้นนะครับผมตัวก็จะแยกไฟบน กับไฟล่างนะไฟต่ำไฟสูงนั่นเองนะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน ตัว ไฟตัดหมอกนะครับ ตัว ไฟตรงนี้ก็จะเป็น Daylight นะเป็น5จุดแบบนี้ครับมี Daylight มี step ไฟเลี้ยวอยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็ ตัวชุดพวก ที่มันมีนะอย่างเช่นพวก Adaptive Cruise Control เนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะฮะ ตรงนี้ก็อาจจะอยู่ลึกไปนิดนึงนะครับผมก็คิดว่าน่าจะ ตัวนี้ body มันค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยื่นออกมานะครับผมตัวนี้ก็ ระบบต่างๆก็อาจจะใช้ไม่ได้นะอันนี้คือต้องแจ้งก่อนว่า ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นแบบ Wildtrak ตัวนี้เป็น Wildtrak ใช่ไหมจะมีไฟพวก Matrix LED ที่มันแบบขึ้นลงปรับได้มีไฟเลี้ยวเฉียงๆอะไรเงี้ย มันก็อาจจะใช้ไม่ได้เพราะว่า ระบบไฟของตัวนี้กับตัว ของเดิม Next Gen นะมันเข้ากันไม่ได้นะมันใช้กันไม่ได้นะครับผมก็ฟังก์ชันบางอย่างไฟสูงอัตโนมัติอะไรพวกนี้ ที่เป็นระบบไฟเดิมๆของ Next Gen เนี่ย ก็คือต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่า มันใช้ไม่ได้ก็คือ เราแจ้งก่อนว่าถ้าทำแบบนี้นะก็จะเป็นอย่างนี้นะ เพื่อนะครับผมที่จะได้ไม่เกิดปัญหานะสำหรับ ถ้าชอบจริงก็อาจจะเอารุ่น low ก็ได้นะรุ่น low แบบ ตัวสปอร์ต 4x4 นะซึ่งมันไม่ได้มีฟังก์ชัน ไฟเหมือนพวก Matrix LED นะครับมาทำก็ ตัวนั้นก็ประหยัดเงินด้วยราคา 1,59,000 บาทก็สามารถที่จะตกแต่งแบบนี้ได้หรือว่าบางคนไม่ได้แบบว่าขับเร็ว เน้นโชว์ คันนี้จริงๆแล้วผมก็ว่าคิดว่าลูกค้าเน้นโชว์นะไม่ ได้เอาไปแบบว่า ไปแต่งไปแข่งกับใครนะเพราะว่าด้วยความสูงกับยางเนี่ย ทำความเร็วไม่ได้นะผมเนี่ยคือทำความเร็วไม่ได้อยู่แล้วนะความสูงแบบนี้นะขับไป ตลาดยังลำบากผมบอกเลยว่า <laughs> ขับไปตลาดขับไปห้างนี่ลำบากนะ ไปได้แค่ นะครับโลตัสนะฮะโลตัสแมคโครที่มันแบบลานมันใหญ่ๆเนาะ เนี่ยยาง37โคตรใหญ่นะความสูงเนี่ยเท่ากับแบบว่าเท่ากับเกือบเอวผมอะนะ37นิ้วก็คือวัดจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะครับ ตัวนี้ยก8นิ้ว8นิ้วก็คือ เรา ใส่คานใหม่นะใส่คานเพื่อนะฮะมาดูนี้ ใส่คานให้มันต่ำลงนะครับผมเห็นไหมอันนี้คานเดิมจะอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็ ใส่คานตรงนี้เพิ่มเข้ามานี่ เพื่อ นี่ครับ เพื่อทำให้เอาเพื่อดึงปีกนกข้างล่างลงมานะครับผมแล้วก็ต่อโช้คเนี่ยให้มันยาวขึ้นไป8นิ้วตัวนี้ ลูกค้านะครับผมใช้โช้คเป็น 2.0 monotube นะฮะ monotube แล้วก็ต่อนะครับต่อตัวหัวโช้คขึ้นไป8นิ้ว ตัวคอม้าเนี่ย ยก8นิ้วเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนะเราก็ต้องต่อคอม้าขึ้นไปนะครับผมนี่เพื่อให้มุมของปีกนกเนี่ยมันคงที่นะปกตินะ เนี่ย ทำให้เนี่ยพอมุมตรงนี้ปกติมันก็จะสามารถตั้งล้อ ให้ตรงนะไม่แบบ ไม่ตะแคงไม่อะไรเงี้ยซึ่ง ลดอาการกินหน้ายางนะครับผมตัวนี้ นะครับทำให้ศูนย์มันค่อนข้างตรงนิดหนึ่งนะเวลาขับขี่มันก็จะบอกว่าไม่เซไม่ส่ายนะฮะ ก็ตัวโช้คอัพเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นพวก 2.5 ได้นะครับผมถ้ามีงบก็ เปลี่ยนเป็น 2.5 นะครับมีสปริงมาให้นะครับผมก็จะเป็นรุ่น 2.5 OEM นะตัวนั้นก็ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะถ้ามีงบลูกค้าก็ จัดได้เลยนะ ตัวชุด part ด้านข้างเนี่ยตัวนี้ก็ทำโป่ง wide ออกมานะครับผมปกติ body เดิมๆเนี่ยจะอยู่แค่ประตูใช่ไหมฮะ เนี่ย body อยู่ตรงประตูนะตัวนี้ก็คือโป่งออกมานะฮะ นี่ ปูดออกมานะครับผม แล้วก็มีคิ้วล้อนะออกมาก็ประมาณสัก ความใหญ่เนี่ยประมาณสัก6นิ้วนะตัวไฟสังเกตว่า ไฟมันจะขยายออกมาด้านข้างเห็นไหมครับปกติถ้าแนวไฟอ่ะมันจะอยู่แค่ประมาณเสา A ใช่ไหมครับประมาณนี้นะ เนี่ย ถ้าเป็น Next Gen ไฟจะเริ่มจากนี้เข้ามาข้างในนะครับผมแต่ว่าตัวนี้คือ wide ออกไป ก็เป็น body kit แล้วก็ wide body ด้วยนะครับผม wide body ก็คือกว้างออกไปนะครับผมนี่ล้อขนาดล้อ 22 ลบ 44 offset ลบ 44เนี่ยก็ยังล้นอีกนะ เห็นไหมครับยังล้นอยู่ประมาณสัก3นิ้วได้นะก็ กำลังสวยนะสมกับ ความสูงของเขาเพราะว่าถ้าแบบว่า รถสูงแต่ว่าล้อแบบ ลีบมันก็แบบว่าดูไม่สมส่วนใช่ไหม รุ่นนี้ก็ มีกล้องนะครับ360องศานะ ดูภายใน เดิมๆของ Wildtrak ภายในเดิมๆของ Wildtrak เนี่ยก็เป็นโทนแบบ สีเหลืองดำนะฮะนี่ Wildtrak นะครับขับ4ขับ4ก็มีโหมด TMS นะครับผมปรับหมุนได้เลยนะเป็นระบบ Shift on the Fly สามารถแบบหมุนนะ หมุนเป็นขับ4ขับ2นะขับ 4 Low นะฮะมีโหมด โหมดสปอร์ตโหมดขับขี่ธรรมดาออฟโรดนะโหมดทรายโหมด อีกประมาณ 6 โหมดนะครับผม แล้วก็มีโหมด Slippery ก็คือเป็นแบบโหมดลากพ่วงนะฮะ ตัว Airbag เนี่ยรุ่นนี้ให้ 7 ใบเพิ่มตรงหัวเข่าของคนขับ นะครับ เบาะไฟฟ้ามีให้คู่หน้านะครับผม ตัวนี้ เพิ่มการ ตัวนี้รถมันสูง 8 นิ้วใช่ไหม8 นิ้วนี่ยังไม่รวมยางนะฮะ ถ้ารวมยางนี่ก็คือแบบ มันสูงขึ้นไปประมาณแบบเป็น 10 นะนี่แล้วก็ การที่จะขึ้นแบบถ้าบันไดเดิมใช่ไหมมันก็แบบว่า <laughs> ประมาณนี้เลยนะนี่ประมาณนี้มันก็ขึ้นลำบากเราก็ต้องใส่ ตัวบันไดไฟฟ้านะบันไดไฟฟ้าก็จะทอดต่ำลงมา เห็นไหมมันจะต่ำลงมาประมาณสัก 5-6 นิ้วทำให้เราขึ้นลงได้สะดวกครับเห็นไหมไม่ได้ขึ้นง่ายขึ้นนะแบบนี้ก็ ตัวนี้เป็นรุ่น RGB RGB ก็จะเป็นแสงแบบสเปกตรัมนะ เปลี่ยนไปนะครับผมเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยก็ช่วยส่องสว่างนะครับนี่ เวลากลางคืนด้วยนะเราขึ้นมาก็จะแบบประมาณนี้นะความสูงนะ ตัวนี้แล้วหนักได้ ประมาณสัก 200-300 ได้นะครับผมประมาณนี้นะเนี่ย ตัวนี้รุ่นนี้ทำสีนะครับตัวนี้ทำสีทั้งคันเลยนะเดิมๆนะไม่แน่ใจว่าสีอะไรนะแต่ว่าก็คือทำสีสังเกตที่ประตูฮะ เนี่ยประตูคันนี้ไม่ได้ wrap สติกเกอร์ ถ้า wrap สติกเกอร์ตัวข้างในเนี่ยจะไม่มีสีนะครับผม ก็คือทำสีเลยตัวนี้ใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะครับผมเพราะว่า มีเปลี่ยนสีท่อนกลางด้วยนะครับผม ส่วนที่ต้องเพิ่มเงินก็คือเป็นพวก body kit นะครับผม สิ่งที่เห็นนะ <laughs> เพิ่มเงินหมดเลยนะ คือไม่มีตัวไหนแถมเลยนะมี body kit เนี่ยก็คือก็เป็น1เซตนะครับผมแล้วก็ มีเปลี่ยนสีตรงกลางนี้อีกนะก็ค่าใช้จ่ายก็จะมีในส่วนของเปลี่ยนสีนะครับผมนี่ ก็จะ เป็นแบบ double นะคูณ2ไปเลยนะ ตัวราวหลังคาเนี่ยของ Wildtrak ของแท้เลยนะตัวนี้ของแท้นะทำสีเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ติดตัว solar roof ของตัว Hamer นะตัวนี้ก็จะมีไฟข้างๆนะส่อง นะครับตัวด้านหน้าก็จะมีไฟรีโมทคุมนะ คุมปิดเปิดได้นะครับผม คันนี้ติดฟิล์มประมาณสัก80ได้นะฟิล์มเซรามิกของทางโชว์รูมเราฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะสามารถเลือกได้นะ80 60 40นะครับแนะนำถ้า สายตาไม่ค่อยดีเหมือนผมเนี่ยก็ 40 พอข้างหน้า40 ข้างๆ 60 พอฮะ อ่ะมาดูข้างหลัง ส่วนของ body kit ที่เป็นด้านหน้าเนี่ยก็คือมันเราถอดทั้งหมดเลยนะ3ชิ้นนะฝากระโปรงแก้มนะครับผมแล้วก็กันชนหน้าไฟหน้าถอดหมดเลยด้านท้ายตัวเนี้ย เป็นชุดที่ครอบเข้ากับตัวกระบะเดิมนะครับผมตัวกระบะเดิมเนี่ย ยังอยู่ด้านในนะครับผม สังเกตว่าตรงนี้เป็นขอบกระบะเดิมเห็นไหมครับ อันนี้คือขอบเดิมนะ แล้ว <coughs> ก็เราตีโป่งออกมานี่ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ในความใหญ่นะนี่คร่าวๆก็ประมาณสัก8 ถึง 10 นิ้วนะนี่ฮะ เห็นไหมฝาเดิมฝาน้ำมันเดิมก็อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมดูความหนาของฝานะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะฝาสีโคตรสวยนะ สีแบบคิตตี้เลยโคตรเท่อะ ถ้าติดว่า <laughs> สติ๊กเกอร์คิตตี้เนี่ยผมว่าน่ารักเลยคันนี้น่ารักมากนะฮะ ให้เดาลูกค้าเป็นผู้หญิงนะครับผมก็สีหวานหวานหวานเจี๊ยบฮะหวานเจี๊ยบนมเย็นเลย ตัวนี้ก็เป็นโช้คอัพนะฮะโช้คอัพ 2.0 monotube นะฮะ monotube นั่นเองนะครับผมมีกระบอกแยกนะ การที่มีกระบอกแยกเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันเพิ่มเข้ามาในตรงนี้นะ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีห้องที่เป็นแบบก๊าซไนโตรเจนนะตัวนี้เป็นโช้คอัพแบบ high pressure นะ แรงดันบาร์ของตัว ก๊าซไนโตรเจนเนี่ยจะอัดอยู่ที่ 120 psi นะครับผมตรงนี้ นะก็มีปุ่มปรับได้8ระดับเพื่อ คุมการไหลกลับของน้ำมันนะครับผมน้ำมันโช้คที่มันเวลาเราโช้คมันเด้งเนี่ยน้ำมันจะไหลกลับใช่ไหม <coughs> ตัววาล์ว 1-8 นี่คือปรับวาล์วให้มันเล็กใหญ่นะครับผมถ้าเบอร์สูงๆเนี่ยรูวาล์วมันจะเล็กนะครับผมพอรูวาล์วเล็กปุ๊บน้ำมันไหลกลับช้ามันก็จะ แข็งหน่อยนะครับผมถ้าอยากได้นุ่มก็ปรับ เบอร์3เบอร์2เนี่ยรูน้ำมันมันจะใหญ่ขึ้นนะครับผมเวลาโช้คมันเด้ง น้ำมันก็จะกลับ เข้าได้เร็วนะทำให้โช้คมันนุ่มขึ้นนะ แต่ถ้า เราใช้ความเร็วสูงนะเราก็ใช้ประมาณเบอร์4นะเบอร์4อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ถ้าไปออฟโรดก็เบอร์3ได้เลยนะฮะ ตัว roll bar นะครับผมตัว roll bar เนี่ยเป็นค่าย นี่ ค่ายน้องใหม่นะครับผมฮาเก้นครับผมเป็นไง ก็จะมี2ชิ้นนะมีชิ้นนี้นะครับผมเป็นทรง A แล้วก็มีชิ้นที่เป็นแบบ ด้านหลังนะเป็น2ชิ้นนะครับผมฮาเก้นออฟโรดนะทำสี powder coat นะครับผมนี่เป็นตะแกรงนะก็ทรงแบบ เท่นะทรงแบบ โหดๆหน่อยดุดันนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนไฟท้ายให้ด้วยนะในเซตนี้ก็จะเปลี่ยนไฟท้ายนะนี่ทำตี body kit ออกมาแล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายนะครับผมไฟท้ายก็จะมีหลายรุ่นนะมีทั้งแบบว่าที่เป็น LED ก็เพิ่มตังค์ได้นะจะเป็นแบบขีดๆดำๆก็มีหรือว่าเป็นทรงวีแลนนะตัวนี้ก็เป็นทรง คลาสสิกเลย original นะฮะ ฝาท้ายของเดิมเนี่ยยังอยู่แต่ว่าตัวนี้เราครอบเข้าไปนะฮะสังเกตว่า ขอบเดิมเนี่ยนะฮะขอบเดิมก็อยู่ยังอยู่นะฮะ แต่ว่าตัวนี้เราทำครอบออกมา เปิดให้ดูกันแล้ว นี่ฮะ เห็นไหม นี่ตัวนี้ก็ทำยึดไว้นะครับผมนะฮะ ก็เป็นการทำสีทั้งหมดเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ความเนียบความเนียนฮะนี่ฮะ เห็นไหมทำสีรอบคันเลยเราก็ ยกกระบะ liner ออกมาก่อนแล้วก็ค่อยทำนะฮะ ส่วนตัวรุ่นนี้จะมีกล้องให้กล้องเดิมก็อยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ ก็เป็นฝาครอบทับเข้าไปนะครับผม ตัวนี้ก็ล็อกได้นะฮะสำหรับรุ่นนี้ ตัวนี้กันชนท้ายเนี่ยใช้ของ ตัวค่าย Hamer รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะนี่มีเป็นไฟ LED ด้วยนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ MX 204นะก็ทรงแบบเรียบๆหน่อย เห็นไหมทรงเชิดๆนะฮะ ก็ดูเรียบๆหล่อเท่นะฮะ มีธงแดงให้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นพวก ใครที่แบบเป็นสายลากจูงนะก็มาใส่ตรงนี้ปากนกแก้วได้หรือว่า จะแบบว่าต่อปลั๊กออกมาจากด้านในนะครับผมก็จะมีปลั๊กนะ support ให้นะเพราะว่าตัว Hamer เนี่ยส่งออกไปที่ออสเตรเลียด้วยนะก็จะมีพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ พ่วงนะถ้า อยากพ่วงก็พ่วงได้เลยนะผมเพราะว่าตัวนี้มาตรฐานส่งออกนะ สำหรับคนที่ซื้อ Hamer ไปเนี่ยก็ อย่าลืมสแกนตรงนี้นะฮะนี่เขาจะมี QR code ตรงนี้เพื่อสแกนให้แบบว่า warranty นะครับผมตัวนี้นะ Hamer warranty นะครับผมนี่สามารถสแกนได้เลยนะแล้วลงทะเบียนกับ Hamer นะ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคันนี้นะตัวนี้มาดูช่วงล่างคันนี้ด้านหลังเนี่ยก็ยก ด้วยก้อนรองนะเห็นไหมใส่ก้อนรองโคตรโคตรสูงนะ <laughs> ครึ่งไม้บรรทัดได้ไหม ก็ประมาณสัก6 นิ้วนะเพราะว่า ยกหน้า8หลัง6เนี่ยมันก็จะ balance เพราะว่าความสูงหน้าหลังเนี่ยต่างกันประมาณสัก2 นิ้วกว่าแล้วประมาณ10 เซนได้นะหน้าหลังนะคือรถเดิมๆก็เซ็ตมาประมาณนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็ ดูฝั่งนู้นโช้คอัพก็ต้องต่อขานะครับเพราะว่า โช้คอัพเดิมๆที่Profender ให้มาเนี่ยมันรองรับแค่2 นิ้วนะครับนะเราก็ต้องต่อขานะครับขึ้นมาเพื่อให้มันแบบ รองรับกับระยะ stroke ได้นะ เนี่ยคันนี้ก็เตรียมส่งมอบนะฮะ ดูข้างในนะ เห็นไหมหวานเจี๊ยบนะฮะ หวานเจี๊ยบเลยรุ่นนี้ก็มีแอร์แบ็ก7ใบแล้วก็มีแอร์หลังด้วยนะครับ เบาะก็หล่อๆดูฝั่งนี้บ้างพวงมาลัยไฟฟ้าแน่นอนรุ่นนี้ให้มาอยู่แล้วนะ เครื่องยนต์รุ่นนี้ 2.0 นะครับ Ford ตัวใหม่เนี่ยเป็น 2.0 ทั้งหมดแต่ว่าแตกต่างที่เทอร์โบคันนี้เป็นเทอร์โบคู่นะฮะ bi-turbo 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับผม bi-turbo มันดียังไงก็คือมันจะทำงานได้ทุกย่านความเร็วนะเราสามารถเรียกรอบได้นะครับผม ทุกย่านความเร็วแล้วก็จับคู่กับเกียร์ 10 speed ด้วยคันนี้เกียร์ 10 speed ใส่ใน F150 Body Kit แล้วก็ใส่ในพวก Ford Mustang ของเมืองนอกนะครับผม ก็ smooth นะเกียร์ 10 speed สามารถกระโดดได้1ถึง10เนี่ยไม่ได้แบบว่า นับ1ถึง10นะมันสามารถจ้ำกระโดดได้นะครับผมก็ ให้ feeling ที่แบบว่าขับ smooth smooth นะ เนี่ยไฟเป็นไงสวยไหมฮะ ฟังถึงตรงนี้แล้วก็พี่ๆก็คงอยากได้คันนี้แหละ <laughs> ผมคิดว่า ใครสนใจรถยนต์นะก็มาดูได้ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศ ปีนี้เป็นปีที่3นะก็ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนใช่ไหมครับก็พฤศจิกายนเนี่ยก็ ถ้านับยอดแล้วเราก็ได้ที่1ไปแล้วเรียบร้อยแล้วเข้าเส้นชัยไปแล้วครับผมก็ เหลือต่อจากนี้ก็คือเดือน ธันวาคมก็น่าจะมีแบบว่ายอดปล่อยที่ล้นหลามเพราะว่าเดือนที่แล้วเราปล่อยไป200คันใช่ไหมเดือนนี้ก็ น่าจะทะลุ300นะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยใครที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดก็ทักหาผมได้ มาดูรถได้ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับเรามีโรงแต่งรถที่แบบว่า มาตรฐานแล้วก็มีรถให้ดูเป็น10 10คันเลยนะ แต่งได้ทุกแนวไม่ว่าจะเป็นแบบนี้วัยรุ่นอเมริกายก8นะยก8เราก็ทำมาแล้วนะ สุลต่านดูไบใส่เบรกนะผมก็มีให้ดูนะมีให้ดูเลยนะมีตัวอย่างให้ดูนะครับผมก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้นะผม ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเบอร์โทรนะครับเบอร์ติดต่อผม 0917618526 ID Line @watford168 นะครับผมหรือว่าเซฟเบอร์ก็ไลน์ขึ้นเลยนะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ